สมิงพระ ประพันธ์โดย ร้อยหนาม บทที่หก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เฮ้ยพรานตาขาว จ่าสมเกียรติอุทานออกมาเสียงรัวเร็วด้วยหัวใจที่เต้นระทึกเพราะเพิ่งเฉียดผ่านความตายมาอย่างหวุดหวิดแต่เมื่อเรียกพรานแม้นว่าพรานตาขาวเหมือนเช่นทุกครั้งเขากลับชะงักค้างเพราะเริ่มยอมรับและตระหนักอยู่แก่ใจว่าเพิ่งถูกพรานแม้นช่วยชีวิตเอาไว้เมื่อครู่ จึงเริ่มกระดากใจต่อสรรพนามที่ตนเรียกออกไปจากนั้นจึงค่อยๆรวบรวมสติอีกครั้งแล้วจึงถามออกไปว่า เออ มันมันเกิดอะไรขึ้นเหรอพรานแม้นเมื่อครู่ผมเห็นว่ามันเป็นร่างของหมู่ชนชัดๆแต่ทำไมอยู่ดีๆมันจึงเปลี่ยนเป็นร่างของไอ้เสือโคร่งฆาตกรตัวนั้นไปได้แล้วมันถูกกระสุนปืนของพรานยิงเข้าไปถึงสองนัดแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ตกลงมันเป็นตัวอะไรกันแน่พรานแม้นที่ยังมีสีหน้าเคร่งเครียดวิตกกังวลจนหัวคิ้วขมวดย่น และยังกวาดสายตามองฝ่าความมืดไปรอบบริเวณอย่างระแวง เขานิ่งงันอย่างอึดอัดอยู่ชั่วครู่แล้วจึงตัดสินใจกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า ผมคิดว่าพวกเราน่ะเจอกับปัญหาที่หนักหน่วงเสียแล้วล่ะนายทหาร จ่าสมเกียรติเบิกตาโพลงอย่างร้อนใจหล่นหลานเร่งกระตุ้นคำถามออกมาอย่างร้อนใจว่า เรื่องอะไรมีอะไรก็รีบบอกมาเร็วๆเถอะผมมาสับสนจนงงไปหมดแล้ว ผมสงสัยอยู่นานแล้วครับว่าไอ้เสือโคร่งตัวเนี้ยทำไมมันถึงฉลาดและก็เจ้าเล่ห์แพรวๆผิดปกติของเสือทั่วไป ผมเพิ่งจะเห็นชัดเจนในตอนนี้แหละครับว่า มันเป็นเสือสมิง พรานแม้นตอบออกมาอย่างอึดอัด แต่จ่าสมเกียรติทวนคำออกมาอย่างเหลือเชื่อว่าฮะฮะ เสือเสือสมิงเหรอโอ้คุณพระเรื่องพวกนี้มันมีจริงๆเหรอวะเนี่ยพรานแม้นพยักหน้ารับแล้วจึงกล่าวสำทับออกมาว่า ครับ ก็เป็นอย่างที่นายทหารเห็นอยู่เต็มสองตาเมื่อครู่นั้นนั่นแหละ ในตอนแรกที่เห็นว่าเป็นร่างของหมู่ชนนั่นก็เป็นเพราะว่าหมู่ชนถูกมันเล่นงานจนเสียชีวิตไปแล้วล่ะครับ และวิญญาณของเขาก็คงถูกไอเสือสมิงตัวเนี้ยมันควบคุมเอาไว้มันจึงสามารถจำแรงร่างเสือของมันให้กลายเป็นหมู่ชนได้เพื่อหลอกล่อให้นายทหารหลงกลและก็เข้าไปใกล้มันเพื่อจะจัดการกับนายทหารนั่นแหละครับ เขาหยุดเว้นระยะเล็กน้อยแล้วจึงกล่าวต่อไปอีกว่าก็อย่างที่นายทหารเห็นนั่นแหละครับเมื่อได้โอกาสมันจึงกลับกลายคืนร่างเป็นเสือตามรูปลักษณ์เดิมของมันเพื่อเล่นงานนายทหารแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ผมตื่นขึ้นมาทันท่วงที จ่าสมเกียรติที่เริ่มคลายความแตกตื่นได้บ้างแล้ว ในเวลานี้ใบหน้าของเขาปรากฏเขาความกระดากละอาย เพราะเคยว่ากล่าวข่มขู่ดูแคลนพานแม้นมาตลอด หลังจากเหตุการณ์ที่หมู่อ่ำเสียชีวิต แต่ชีวิตของเขาเมื่อครู่กลับรอดพ้นความตายมาได้ ก็เป็นเพราะพานแม้นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนั่นเอง เออเออและแล้วพานแม้นน่ะตื่นขึ้นมาช่วยผมเอาไว้ได้ยังไง เวลามันประจวบเหมาะเสียเหลือเกิน พานแม้นกล่าวออกไปอย่างคลุมเครือ เพราะไม่ต้องการที่จะบอกกล่าวตามตรงว่าที่เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันนั้น เป็นเพราะถูกปลุกให้รู้ตัวด้วยการแจ้งเตือนของโหงพรายที่เขาเลี้ยงเอาไว้นั่นเอง ชะตาของนายทหารน่ะคงยังไม่ถึงคาดกระมังครับ ผมจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาพอดี ในตอนที่นายทหารกำลังจะเดินออกไปนั่นแหละครับ ตอนนั้นน่ะผมก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะผมเองก็เห็นอยู่ถนัดชัดตาว่านายทหารกำลังเดินเข้าไปหาเสือโคร่งตัวใหญ่ จึงรีบคว้าปืนวิ่งเข้าไปยิงใส่มันนั่นแหละครับ แต่นายทหารกลับบอกว่าเห็นเป็นร่างของหมู่ชน ผมจึงคิดว่าไอ้เสือตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นสมิงละครับ เพราะเสือสมิงมันมีอาถรรพ์ร้ายในตัวของมัน สามารถจำแลงร่างหรือหลอกล่อเหยื่อได้ครับ แต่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 ผมเห็นตอนแรกน่ะ เป็นร่างของหมู่ชนจริงๆนะ ผมไม่ได้ตาฝาดแน่นอนจ่าสมเกียรติยังย้อนกลับมาอย่างมั่นใจต่อสายตาของตนเอง แต่พานแม้นก็ยิ้มรับตอบกลับมาว่า ผมเชื่อครับ ผมบอกแล้วว่าในป่าแห่งนี้อาถรรพ์มันแรง เรื่องพิสดารจนยากที่จะเชื่อถือมันเกิดขึ้นได้เสมอละครับ เมื่อหันกลับไปมองที่ร่างของจ่าเข้มและหมู่ไทย จึงพบเห็นว่าทั้งสองฟื้นตื่นขึ้นมาแล้ว นั่งหลังพิงต้นไม้จ้องมองพรานแม้นกับจ่าสมเกียรติอย่างสับสนมึนงงและหวาดหวั่น เพราะตอนที่ตื่นขึ้นมานั้นได้เห็นร่างของเสือขนาดใหญ่กำลังกระโจนเผ่นหนีหายไปในความมืดพอดี เกิดอะไรขึ้นเหรอครับจ่า จ่าเข้มส่งเสียงแหบพร่ากระท่อนกระแท่นออกมา เพราะยังมีอาการจากพิษไข้ที่รุมเร้า จ่าสมเกียรติจึงชักชวนให้พรานแม้นเดินเข้าไปหาจ่าเข้มกับหมู่ไทยที่โคนต้นไม้ เมื่อสุดร่างลงนั่งกันเรียบร้อยแล้ว จ่าสมเกียรติจึงบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ตั้งแต่ตอนที่พาทั้งสองมาล้มตัวลงนอนที่โคนต้นไม้ จวบจนกระทั่งเรื่องของเสือสมิงที่เพิ่งผ่านไปเมื่อครู่ นี่มันเป็นป่านรก ป่าอาถรรพ์ชัดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้เสือสมิงตัวนี้มันจะยอมเลิกลาจากไปหรือเปล่า หรือว่ามันน่ะยังวนเวียนอยู่แถวนี้ หมู่ไทยพึมพำออกมาอย่างหวาดหวั่นต่อพฤติกรรมความดุร้ายของเสือสมิงที่ฆ่าเพื่อนร่วมทีมไปแล้วถึงสองคน และเมื่อครู่จ่าสมเกียรติก็แทบจะพลั้งพลาดเสียทีต่อมัน ไหนจะยังสัตว์ดุร้ายที่คอยซุ่มซ่อนอยู่เต็มไปหมด เพียงแค่เจอฝูงตะขาบดง พวกเขาก็แทบไม่รอด เกือบที่จะกลายเป็นผีเฝ้าป่าอยู่รอมร่อ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ป่าอาถรรพ์แห่งนี้ซ่อนเร้นความดุร้ายเอาไว้อีกมากมายขนาดไหน ที่รอคอยจ้องที่จะเล่นงานพวกตนอยู่อย่างต่อเนื่อง เสือสมิงมันดุร้ายอยู่แล้วครับ อีกทั้งยังพยาบาทอาฆาตรุนแรง หากมันคิดจะเล่นงานเหยื่อแล้ว มันจะหาโอกาสเล่นงานจนถึงที่สุดละครับ หากคืนนี้มันล่าถอยกลับไป และไม่บุกเล่นงานเราอีก แต่เชื่อเถอะครับว่ายังไงอ่ะมันยังคงจับตาคอยจ้องรอคอยเวลาที่พวกเราเผลอ และลอบจู่โจมแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นน่ะตลอดเวลาที่พวกเราอยู่กันในป่าแห่งนี้ จะต้องระมัดระวังตัวกันเอาไว้ตลอดเวลานะครับ พรานแม้นกล่าวออกมาอย่างเคร่งเครียดและรอบคอบ จากเข้มที่นั่งครุ่นคิดอยู่หนักหน่วง เอ่ยออกมาอย่างวิเคราะห์ว่า หากป่านี้เต็มไปด้วยอันตรายร้ายแรง และอาถรรพ์เร้นลับอย่างเนี้ย อีกทั้งยังมีเสือสมิงที่ร้ายกาจคอยจ้องเล่นงานเป็นไปได้ไหมว่า ชุดลาดตระเวนชุดเก่าที่หายตัวไป จะเป็นฝีมือของเสือสมิงและก็อาถรรพ์ลี้ลับในป่าแห่งนี้ เมื่อจ่าเข้มกล่าวจบ ทุกคนต่างพากันนิ่งงันไป เพราะครุ่นคิดตามคำพูดของจ่าเข้ม แม้กระทั่งจ่าสมเกียรติที่ตอนแรกไม่เชื่อถือต่อเรื่องลี้ลับอาถรรพ์แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเสือสมิงด้วยตนเอง ก็ยังมีความคิดที่โน้มเอียงไปกับคำพูดของจ่าเข้มอยู่ไม่น้อย ที่จ่าเข้มพูดออกมาก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ขนาดพวกเราที่เข้ามาที่ป่าแห่งนี้ได้เพียงสองวันสองคืนเนี่ย ยังเผชิญกับอันตรายหลากหลายเหลือเชื่อกันขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าทีมลาดตระเวนชุดก่อนจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง บางทีอาจจะหนักหนากว่าพวกเราก็เป็นไปได้ หมู่ไทยกล่าวสำทับออกมาอย่างโน้มเอียงความเชื่อไปตามข้อสันนิษฐานของจ่าเข้ม แต่ทุกคนก็มองไปทางพรานแม้นอย่างขอความคิดเห็น พรานแม้นเมื่อเห็นทุกคนจ้องมองตน ราวกับต้องการที่จะคาดคั้นเอาคำตอบ จึงบอกกล่าวออกไปอย่างไม่เต็มเสียงนักว่า ผมก็ไม่แน่ใจนักหรอกครับ แต่ข้อสันนิษฐานของนายทหารก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ในป่าดงพงไพรมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่งบอกไม่ได้ด้วยเหตุผลธรรมชาติหรอกครับ แต่ผมก็ยังเชื่ออยู่นะว่าการหายตัวไปของทีมลาดตระเวนชุดก่อน น่าจะเป็นฝีมือของขบวนการลักลอบขนยาเสพติด เพราะผมไม่เชื่อว่าสัตว์ป่าหรืออาถรรพ์อะไรในป่าแห่งนี้จะสามารถทำให้คนหลายคนน่ะหายไปได้อย่างไร้ร่องรอยได้อย่างนี้ และหากการหายตัวไปของทีมลาดตระเวนเป็นฝีมือของสัตว์ป่าหรืออาถรรพ์ป่าอย่างน้อยอ่ะมันจะต้องเจอซากศพหรือหลักฐานบางอย่างเป็นพิรุธร่องรอยให้พวกเราพบเห็นบ้าง แต่เนี่ยเข้าป่ามาสองวันแล้วกลับไม่พบเห็นหลักฐานอะไรเลยผมจึงเชื่อว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของพวกขบวนการลักลอบขนยาเสพติดนั่นแหละ เพราะหากพวกมันลงมือ จะคงต้องไม่ทิ้งหลักฐานอะไรให้เหลือเอาไว้ให้ตรวจสอบได้หรอก จ่าสมเกียรติตอบออกมาตามความคาดคิดของตนและก็เป็นเหตุผลที่คนทั้งหมดคิดว่าหนักแน่นและมีเหตุผลอยู่ไม่น้อยเช่นกัน จึงพากันนิ่งงันจมอยู่ในภวังค์ความคุ้นคิดของตนเองกันไปพักใหญ่ เวลาในช่วงนั้นล่วงเลยครึ่งคืนไปมากแล้วน่าจะเป็นเวลา สองถึงสาม นาฬิกาของวันใหม่แล้วความมืดทะมึนอึมครึมของราวไพรนอกรัศมีของเปลวเพลิงจากกองไฟที่สาดแสงมืดสลัวและเงียบสงัดวังเวงสายลมที่พัดโชยแผ่วพลิ้ว พลันเริ่มพัดโบกกรรโชกรุนแรงยิ่งขึ้นจนยอดไม้ไหวเอ็นลู่เสียงลมที่โหมกระหน่ำโยกคลอนยอดไม้บังเกิดเป็นเสียงกิ่งไม้ลั่นดังเกรียวกราวคนทั้งหมดเหลียวมองไปรอบบริเวณอย่างตระหนกต่อความแปรปรวนของพงไพรที่วิปริตฉับพลันแต่พรานแม้นที่ลอบสังเกตทัศนียภาพของราวไพรอยู่ตลอดเวลาพลันตื่นตัวขึ้นอย่างฉับพลันเขาโพล่งขึ้นทันควันคล้ายสัมผัสรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่แปรปรวนวิปโยคกล่าวเน้นสำทับออกมาว่านายทหารทั้งสองพอจะมีเรี่ยวแรงไหมครับ ช่วยเฝ้าดูกองไฟอย่าให้ดับเด็ดขาดหมั่นเติมฟืนเอาไว้ตลอดเวลานะครับ ทหารทั้งสองเหลียวมองจ้องหน้าของพรานแม้นอย่างพิศวงแต่หมู่ไทยและจ่าเข้มก็พยักหน้ารับทันควันจากนั้นพรานแม้นจึงรีบหันมากล่าวกับจ่าสมเกียรติว่านายทหารมากับผมเร็วครับ กล่าวจบจึงผุดลุกขึ้นไปยืนอยู่ทางด้านหน้ากองไฟโดยไม่รีรอรับฟังประโยคของจ่าสมเกียรติที่กำลังอ้าปากเพื่อจะถามไถ่ให้กระจ่าง จ่าทหารหัวหน้าทีมจึงต้องรีบผุดร่างลุกขึ้นเดินตามพรานแม้นไปอย่างเคลือบแคลงต่อพฤติกรรมที่น่าฉงนฉงายของพรานนำทางเขาเอ่ยออกมาอย่างสับสนมึนงงว่า อะอะไรของมันวะไอ้พรานป่าคนนี้มีเรื่องให้ต้องประหลาดใจอยู่ตลอดเวลา ปากก็พร่ำบ่นแต่สองเท้าก็พาร่างไปยืนอยู่ทางด้านข้างของพรานแม้นอย่างสับสนกำลังจะอ้าปากเอ่ยถามออกมาแต่พรานแม้นกลับยกมือขึ้นโบกเป็นสัญญาณให้เงียบเสียงจ่าสมเกียรติจึงต้องชะงักคำพูดที่จ่อริมฝีปากเอาไว้อย่างฉับพลันสายลมที่พัดโบกกรรโชกกระหน่ำรุนแรงพัดโยกจนยอดไม้ไหวสั่นคล้ายเกิดพายุคลุ้มคลั่งบังเกิดเป็นเสียงลมพายุพัดอื้ออึงแต่ในเสียงลมหวีดหวิวกลับปรากฏเสียงที่ดังอย่างแปลกประหลาดดังแทรกเสียงลมพายุดังแว่วมาจากในที่ห่างไกล ไล่กระชั้นเข้ามาเป็นระยะคล้ายเจ้าของเสียงเหล่านั้นกำลังมุ่งหน้าตรงเข้ามายังกลุ่มคน เสียงที่ดังแว่วมานั้นมีเสียงร้องคล้ายลิงแต่น้ำเสียงหวีดแหลมโหยหวนกว่าเสียงของลิงปกติ คล้ายเป็นเสียงร้องของภูตผีจากอเวจีเสียมากกว่าเสียงของพวกมันดังระงมมาจากป่าทางทิศใต้ดังไล่กระชั้นเข้ามาทุกขณะ ผ่านไปเพียงห้านาทีลมพายุค่อยๆสงบลงทีละน้อยเมื่อเสียงลมพายุสงบลงซุ้มเสียงที่ดังโหยหวนอย่างแปลกประหลาดจึงดังขึ้นระงมราวภัยและยังมีเสียงกิ่งไม้สั่นไหวดังเกลียวกราวโครมครามผสานดังมาเป็นระยะจวบจนกระทั่งเสียงของพวกมันคล้ายเข้ามาใกล้ จึงเริ่มมองเห็นเงาร่างดำทะมึนของพวกมันเคลื่อนไหวอยู่บนกิ่งไม้กระโจนเคลื่อนไหวไปมาระหว่างกิ่งไม้อย่างคล่องแคล่ว และส่งเสียงกรีดร้องแหลมเล็กออกมาดังเป็นระยะ ในคราวแรกที่เห็นเงาร่างของพวกมันเคลื่อนเข้ามาใกล้นั้นจ่าสมเกียรติและพานแม้นเห็นเพียงแค่สิบกว่าตนเท่านั้นแต่หลังจากนั้น จึงเริ่มเห็นพวกมันพากันทยอยเหนี่ยวร่างห้อยโหนโยนตัวมาตามกิ่งไม้กระโจนร่างจากต้นหนึ่งไปสู่อีกต้นอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวผ่านไปเพียงชั่วครู่จึงเห็นร่างทะมึนที่มีขนาดใหญ่กว่าลิงป่าทั่วไปเล็กน้อยแต่ร่างของพวกมันปกคลุมเต็มไปด้วยเส้นขนสีดำคล้ำและยาวผิดไปจากลิงป่าทั่วไป แห่แหนปีนป่าโยนตัวตามติดกันมาอีกหลายสิบตัว เมื่อมันมาใกล้กับกลุ่มของจ่าสมเกียรติและในระยะที่ห่างราวสิบวา พวกมันต่างพากันกระโจนตัวตามกิ่งไม้ที่อยู่รอบบริเวณโอบล้อมกลุ่มของมนุษย์เอาไว้ตามสัญชาตญาณของนักล่าที่อยู่รวมและออกหากินกันเป็นฝูงรายล้อมกลุ่มของจ่าสมเกียรติเอาไว้อย่างหนาแน่นส่งเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกออกมาดังระงมราวภัยมองดูแล้วสับสนอลหม่านชุลมุน ลิงฝูงลิงป่ามันมากันทำไมกันวะ จ่าสมเกียรติอุทานออกมาเสียงรัวเร็วอย่างแตกตื่นเมื่อเห็นร่างที่คล้ายลิงป่า แห่แหนกรูกันเข้ามารุมล้อมเอาไว้อย่างประสงค์ร้ายหลายสิบตัวแต่พรานแม้นที่กราดสายตามองอย่างพินิจจึงเน้นเสียงออกมาอย่างเคร่งเครียดว่า มันไม่ใช่ลิงป่าธรรมดาหรอกครับนายทหาร พวกมันเรียกว่าผีโป่งข้างจ่าสมเกียรติเหลียวหน้าหันควับกลับมาจ้องหน้าของพรานแม้นทันควันอย่างตระหนกส่งเสียงถามออกมาอย่างสงสัยว่า ว่ายังไงนะผีโป่งข้างงั้นเหรอมันคืออะไรเป็นตัวอะไรกันแน่พรานแม้นตอบกลับมาอย่างรวบรัดแต่สายตายังจับจ้องมองไปรอบบริเวณอย่างระมัดระวังและจึงกล่าวออกมาว่ามันเป็นผีป่าชนิดหนึ่งครับมีรูปร่างคล้ายลิงอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่มีนิสัยดุร้ายและก็ออกล่าเป็นฝูงมันจะดูดเลือดของคนและก็สัตว์เป็นอาหาร แต่มีพรานป่ารุ่นเก่าบางคนกล่าวเอาไว้ว่ามันจะกระชากกัดกินร่างของเหยื่ออย่างมูมมามหิวโหยจนเหลือแต่กระดูกครับข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงผมบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะผมก็ไม่เคยพบเจอกับพวกมันมาก่อนเหมือนกัน ร่างของผีโป่งข้างที่พรานแม้นเรียกขานนั้นเต็มไปด้วยขนที่ยาวรกรุงรังเต็มตัว ดวงตาของมันแดงกล่ำอยู่ในความมืดส่งเสียงร้องขู่คำรามอย่างดุดันเพื่อข่มขวัญเหล่ามนุษย์เห็นที่ปากของมันมีฟันขาวเรียงรายอีกทั้งมุมปากยังมีเขี้ยวที่แหลมและยาวโง้งโผล่ออกมาอย่างน่าครั่นคราม พวกมันโยกขย่มตัวอยู่บนกิ่งไม้บางตัวยังใช้สองแขนที่ยาวเหยียดผิดไปจากลิงป่าทั่วไป ห้อยโหนโยนตัวแกว่งไกวร่างไปมาอย่างฮึกเหิมลิงโลดเมื่อเห็นเหยื่อตกอยู่ในอาการหวาดหวั่นขวัญผวากระโจนร่างไปมาจนดูสับสนชุลมุน หมายความว่าพวกมันเนี่ยเห็นพวกเราเป็นเหยื่อใช่ไหมพานมันต้องการที่จะล่าพวกเราอย่างนั้นใช่ไหม จ่าสมเกียรติส่งเสียงร้องถามออกมาอีกครั้งพรานแม้นจึงพยักหน้ารับจากนั้นจึงกล่าวออกมาอย่างเยือกเย็นว่า แต่นายทหารใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะครับลองสังเกตดูดีๆสิครับ พวกมันน่ะล้อมเราเอาไว้ห่างๆยังไม่กล้าที่จะผลีผามบุกเข้ามาใกล้ผมคิดว่าพวกมันน่ะคงจะหวาดเกรงข้างคลามต่อกำแพงมนที่ผมร่ายคาถากำกับเอาไว้ครับ พานหมายความว่ายังไง อธิบายออกมาให้ชัดเจนทีผมงงไปหมดแล้ว จ่าสมเกียรติย้อนถามออกมาเพราะไม่เข้าใจต่อสิ่งที่พรานแม้นกล่าวออกมาเมื่อครู่พรานแม้นจึงอธิบายออกมาว่าเมื่อตอนหัวค่ำที่ผมเฝ้ายามผมได้ร่ายคาถาสร้างกำแพงมนเพื่อเป็นปราการลายล้อมที่พักของพวกเราเอาไว้แล้วครับผมจึงได้กำชับกับนายทหารเอาไว้ตอนที่เฝ้ายามต่อจากผมนั่นแหละครับว่า อย่าเดินออกนอกรัศมีของเปลวไฟเพราะเป็นอาณาเขตที่ผมสร้างกำแพงมนเอาไว้และที่ไอเสือสมิงตัวนั้นน่ะมันไม่สามารถเล่นงานนายพรานได้ก็เป็นเพราะว่ามันหลอกล่อให้นายทหารเดินออกไปนอกกำแพงมนนั่นแหละครับ จ่าสมเกียรติพยักหน้ารับอย่างเข้าใจอยู่บ้างเอ่ยออกมาเสียงต่ำอย่างเหลือเชื่อว่า พานหมายความว่ากำแพงมนต์ของพานสามารถป้องกันอาถรรพ์ลี้ลับของพวกผีป่าได้อย่างนั้นใช่ไหม พรานแม้นพยักหน้ารับ และตอบกลับไปว่า หากเป็นผีป่าหรืออาถรรพ์ที่เข้มขลังรุนแรงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันล่ะครับ ว่ามันจะฝ่าอำนาจของกำแพงมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เข้ามาได้หรือไม่แต่หากเป็นภูตผีชั้นต่ำธรรมดาที่มีฤทธิ์ไม่มาก มันฝ่าเข้ามาไม่ได้แน่นอนครับ ผมขอย้ำนะครับว่านายทหารอย่าออกไปนอกกำแพงมนต์เด็ดขาด จ่าสมเกียรติไม่ตอบแต่ในใจนั้นเริ่มหวาดหวั่นอยู่บ้างเพราะได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ของป่าแห่งนี้มาแล้วด้วยตนเองแม้ในใจจะยอมรับและเริ่มเชื่อฟังคำเตือนของพรานแม้นแต่จะให้ออกปากยอมรับอย่างตรงไปตรงมานั้นรู้สึกกระดากใจอยู่บ้างเพราะสำนึกดีอยู่ว่าก่อนหน้านี้เคยเหยียดหยามพรานแม้นเอาไว้พอสมควรจึงได้แต่เงียบงันไปอย่างอึดอัด แม้กระทั่งคำเรียกพรานแม้นว่าพรานตาขาวอย่างดูแคลนในเวลานี้ยังไม่กล้าที่จะเรียกหาแบบนั้นอีก ชั่วครู่จึงเอ่ยปากสอบถามออกมาว่า แล้วพรานจะทำยังไงกับผีโป่งข้างพวกนี้หรือจะปล่อยให้มันก่อกวนอยู่อย่างนี้ทั้งคืนจนมันล่าถอยไปกันเองอย่างนั้นหรือ พรานแม้นครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่แล้วจึงตอบกลับไปว่า หากปล่อยเอาไว้อย่างเนี้ยไม่ดีแน่นอนละครับนายทหารกว่าจะถึงฟ้าสางก็เหลืออีกหลายชั่วโมงผมไม่รู้ว่าพวกมันจะแผงฤทธิ์อะไรขึ้นมาอีกบ้างผมจะไล่พวกมันไปดีกว่าครับเพื่อความสบายใจของพวกเราครับ กล่าวจบจึงยกมือขึ้นพนมพลางร่ายมนต์บริกรรมพระเวทอยู่ชั่วครู่ในฉับพลันบังเกิดคล้ายพายุหมุนวนขึ้นทางเบื้องหน้าของพรานแม้นจากนั้นลมพายุพลันค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปเป็นร่างคลับคล้ายมนุษย์ที่มีร่างกายใหญ่โตกำยำและสูงร่วมสามเมตรเพียงแต่ยังอยู่ในรูปลักษณ์ของกลุ่มควันสีขาวขุ่นมัวมนมีท่วงท่าที่องอาจน่าเกรงขาม จนจ่าสมเกียรติที่จ้องมองอย่างแตกตื่นตะลึงลานต้องถดถอยไปสองถึงสามก้าวอย่างอัศจรรย์ใจและหวาดหวั่น อะอะอะไรกันนี่มันคืออะไรกันพานแมนโอ้ยเหลือเชื่อจริงๆเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อน จ่าสมเกียรติถึงกับอุทานออกมาอย่างตกตะลึงผึ่งเพลิดเมื่อบริกรรมพระคาถาเสร็จสิ้นพานแม้นพลันออกคำสั่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่เข้มขลังหนักหน่วงว่า โหงพายของข้าเจ้าจงไปขับไล่บรรดาพวกผีโป่งข้างเหล่านี้ออกไปให้หมดสิ้นไป เมื่อสิ้นเสียงสำทับออกคำสั่งของพรานแม้น กลุ่มควันในรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ร่างใหญ่พลันสูญสลายกลายเป็นกลุ่มควันอีกครั้งจากนั้นจึงหมุนวนจนเกิดเป็นลมพายุ เคลื่อนพุ่งตรงไปที่ยอดไม้ที่มีผีโป่งข้างชุมนุมกันอยู่อย่างหนาแน่นคับคั่งและส่งเสียงร่ำร้องแหลมเล็กโหยหวนอยู่ตลอดเวลาจนดังระงมเซ็งแซ่สนั่นราวภัยเมื่อมันไปถึงจึงสลายจากกลุ่มควันกลับกลายเป็นร่างมนุษย์อีกครั้งลอยตัวอยู่ในอากาศยื่นมือที่ใหญ่โต ฟาดไปที่ร่างของผีโป่งข้างที่โหนตัวเกาะเกี่ยวร่างอยู่บนกิ่งไม้ได้ยินเสียงทุบหนักจากนั้นจึงเป็นเสียงร้องแหลมเล็กอย่างเจ็บปวดของผีโป่งข้างที่ถูกมือใหญ่ตบฟาดจนร่างของมันกระเด็นตกลงจากยอดไม้ร่วงหล่นกระแทกพื้นเสียงดังทุบหนัก ร่างอมนุษย์กลุ่มควันที่พรานแม้นเรียกมันว่าโหงพลายลอยเคลื่อนร่างอย่างรวดเร็วพุ่งตรงเข้าหาเหล่าผีโป่งข้างที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ระดมทั้งมือทั้งเท้าทั้งตบฟาดทั้งเตะถีบไปที่ร่างของผีโป่งข้างตัวแล้วตัวเล่าอย่างฮึกเหิมจนพวกมันสิบกว่าตัวที่ถูกทำร้ายพลัดตกจากกิ่งไม้ลงมากระแทกพื้นกันระนาวมีพวกมันหลายตัวที่ช่วยกันกระโจนเข้าเล่นงานโหงพลายอย่างดุร้าย แต่เมื่อกระโจนเข้าใส่ร่างอมนุษย์ของโหงพลายพวกมันคล้ายกระโจนเข้าใส่กลุ่มควันจึงพากันเสียหลักพลัดตกลงจากต้นไม้กันอีกเป็นพันวันหลายตัว โหงพลายที่ได้รับคำบงการจากพรานแม้นยังคงมุ่งหน้าไล่จู่โจมใส่ผีโป่งข้างอย่างดุดันทำร้ายพวกมันไปหลายตัวจนเกิดเสียงร่ำร้องของพวกผีป่ารูปลักษณ์คล้ายลิงร่ำร้องอย่างเจ็บปวดดังระงมเซ็นแซ่ ร่วงหล่นลงกระแทกพื้นนับสิบตัวแต่โหงพลายยังไม่หยุดบุกตะลุยมันเคลื่อนร่างลอยตัวไปอย่างรวดเร็วราวสายลมทำร้ายเล่นงานผีโป่งข้างได้อย่างรวดเร็วจนพวกมันเริ่มหวาดหวั่นลนลานและเริ่มมีทีท่าถดถอยหนีอย่างครั่นคราม มันเรียกว่าโหงพลายครับนายทหารเป็นบริวารที่ผมเลี้ยงเอาไว้ใช้งานนับว่าเป็นอาวุธที่ใช้งานได้ดีทีเดียวละครับ หากต้องเจอกับผีป่าเหล่านี้พรานแม้นกล่าวออกมาเมื่อเห็นว่าโหงพลายของตนบุกไล่เล่นงานพวกผีโป่งข้างจนพวกมันเริ่มที่จะถอยหนีกระจัดกระเจิงจ่าสมเกียรติที่จ้องมองดูรูปลักษณ์ที่คล้ายกลุ่มควันของโหงพลายและการต่อสู้ขับไล่ผีโป่งข้างอย่างเฉียบขาดดุดันของมันด้วยดวงตาที่เบิกค้างอย่างเหลือเชื่อจนกล่าวอะไรไม่ออกเพราะยังแตกตื่นตะลึงพรึงเพริดเห็นโหงพรายลอยเคลื่อนร่างไปทางไหนจะเห็นผีโป่งข้างร่วงหล่นลงจากต้นไม้เพราะถูกทำร้ายอย่างเหี้ยมหาญจวบจนกระทั่งพวกมันเริ่มล่าถอยกันไปทีละตัวสองตัวอย่างขาดเขลา ส่งเสียงร่ำร้องดังระงมห่างไกลออกไปทุกที จนในที่สุดจึงหลงเหลือเพียงผีโป่งค่างอีกสิบกว่าตัวที่ถูกเล่นงานจนพลัดตกลงจากยอดไม้ล่วงลงมากระแทกร่างอยู่กับพื้นเท่านั้นแต่พวกมันก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายพาร่างกระโจนขึ้นสู่ยอดไม้อีกครั้งพาร่างห้อยโหนโจรทะยานเหนี่ยวกิ่งไม้หลบหนีกันไปได้อย่างทุลักทุเลเมื่อผีโป่งค่างหลบหนีไปจนหมดสิ้น พรานแม้นจึงร่ายอาคมเรียกโหงพลายให้กลับคืนสู่รูปลักษณ์กลุ่มควันและสูญสลายจางหายไปในที่สุด จ่าเข้มกับหมู่ไทยพาร่างเดินสวนเสเข้ามาหาพรานแม้นด้วยอาการที่ยังมึนงงเพราะพิษไข้แต่ด้วยความอัศจรรย์ใจต่อความเก่งกาจของพรานแม้นที่ได้แสดงออกมาในคืนนี้จึงฝืนร่างเดินเข้ามาหาอย่างเร่งโลดเหลือเชื่อ นายทำได้ยังไงกันพรานแม้นผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าพรานแม้นจะเก่งกาจเป็นจอมอาคมที่เลืองฤทธิ์อย่างนี้เหลือเชื่อจริงๆหมู่ไทยกล่าวออกมาเป็นประโยคแรกน้ำเสียงของเขามีแววชื่นชมอย่างจริงใจจากเข้มที่ยื่นมือออกมาตบไปที่ไหล่ของพรานแม้นเช่นกัน กล่าวออกมาอย่างตื่นเต้นว่าพวกเราโชคดีจริงๆที่ได้พรานแม้นเป็นพรานนำทางหากไม่มีพรานแม้นร่วมทางมาด้วยผมเชื่อว่าพวกเราอ่ะคงไม่มีใครรอดออกจากป่านรกแห่งนี้กันได้เลยสักคนผมยอมรับอย่างหมดใจเลยจริงๆจ่าเข้มก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างเปิดเผยความจริงใจเช่นกันแต่จ่าสมเกียรติเพียงชำเลืองมองจ่าเข้มและหมู่ไทยเล็กน้อยแล้วจึงชำเลืองมองไปทางร่างของพรานแม้นอย่างเฉยชากล่าวออกมาว่า ก็ไม่เห็นว่าจะวิเศษพิสดารอะไรนักหนาคนเรามันก็ต้องมีความถนัดแตกต่างกันอยู่แล้วคนเป็นพรานป่าหากไม่มีวิชาอาคมติดตัวสิจึงนับว่าแปลก จ่าสมเกียรติพูดอย่างนี้แสดงว่ายอมรับต่อฝีมือและความสามารถของพรานแม้นแล้วใช่ไหม เป็นลูกผู้ชายหน่อยสิจ้ายอมรับก็บอกออกมาอย่างเปิดเผยจริงใจไม่เห็นต้องทำอมพนำปากแข็งอะไรเลยนี่ จ่าเข้มกล่าวดักคอออกมาอย่างรู้ทัน จ่าสมเกียรติจ้องหน้าจ่าเข้มอย่างดุดัน แต่ชั่วครู่ก็ถอนหายใจยาวออกมาพลางตัดใจกล่าวว่า ก็ได้ก็ได้ยอมรับว่าพรานแม้น่ะมีฝีมือจริงๆแต่ก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วไม่ใช่หรอที่จะต้องคอยดูแลความปลอดภัยของพวกเราในฐานะที่เป็นพรานนำทางแต่หมู่ไทยก็ย้อนออกมาอย่างพาซื่อว่า แต่ตามข้อตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกพรานแม้นเพียงมีหน้าที่ที่นำทางไม่ใช่เหรอครับจ่า และเขาก็พูดชัดเจนแล้วว่าความปลอดภัยของพวกเราเขาจะไม่ขอมีส่วนรับผิดชอบใดๆเมื่อได้ยินดังนั้นจ่าสมเกียรติถลึงตามองหมู่ไทยราวกับจะกินเลือดกินเนื้อเมื่อหมู่ไทยเห็นดังนั้นจึงสงบปากเงียบงันไปกระทันหันเพราะคุ้นคิดขึ้นมาด้วยว่าประโยคเมื่อครู่เป็นการตอกย้ำจนทำให้จ่าสมเกียรติเสื่อมเสียหน้านั่นเอง ผมไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกครับนายทหารก็อย่างที่จ่าสมเกียรติพูดเมื่อครู่นั่นแหละครับผมเป็นพรานป่าก็ย่อมต้องมีวิชาอาคมเอาไว้ป้องกันตัวบ้างก็เท่านั้นและก็เป็นโชคดีของพวกเราครับที่พวกผีโป่งข้างพวกเนี้ยฤทธิ์ของพวกมันยังไม่รุนแรงเข้มขังนัก ไม่อย่างนั้นน่ะอาคมของผมก็คงจะกำราบพวกมันไม่อยู่เหมือนกันพรานแม้นกล่าวถ่อมตัวออกมาเพราะไม่ต้องการให้จ่าสมเกียรติเสียหน้าต่อผู้ใต้บังคับบัญชาของตน จ่าสมเกียรติจึงรู้สึกดีขึ้นมาบ้างจากนั้นจึงได้ยินเสียงของพรานแม้นที่กล่าวออกมาอย่างหนักใจและยังไม่คลายความกังวลว่าแต่อย่าเพิ่งดีใจกันนะครับฟ้ายังไม่ทันสางพวกเรายังไม่ปลอดภัยกันนักอาถรรพ์ของป่าแห่งนี้รุนแรงอย่างที่ผมไม่เคยพบเจอมาก่อนไม่รู้ว่าหลังจากนี้พวกเราจะต้องเผชิญอะไรกันอีกบ้าง ต้องรอบคอบและระมัดระวังตัวกันเอาไว้นะครับ เมื่อพรานแม้นกล่าวจบทุกคนมีสีหน้าหวาดหวั่นวิตกเมื่อขบคิดถึงความพรั่นพรึงที่เผชิญมาหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่เริ่มเดินทางเข้ามาในป่าอาถรรพ์แห่งนี้หากต้องเผชิญกับเพศภัยร้ายแรงอย่างต่อเนื่องและลอกแล้วเราลอกเล่าอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าพรานแม้นจะรับมือได้หรือไม่